ครับผม ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ตัวนี้ พอดีคุยกับลูกค้าแล้วนะครับว่า ให้สามารถ สลับวาล์วตัว ที่ไม่ได้ใช้ มาแทนตัวที่เสียได้นะครับ โดยปกติแล้วของผมก็จะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ให้ลูกค้า ตลอดนะครับ ตัวนี้ลูกค้า ยินยอมให้ใช้วาล์วตัวที่ไม่ได้ใช้งาน มา สลับกับตัว ที่เสียนะครับ ก็ผมเลือกใช้ของตัว ทำน้ำอุ่นนะครับ ไม่ใช่ตัวทำน้ำอุ่นตัววาล์วของน้ำอุ่นนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ก็นำมา ใช้แทนตัว ที่เสียนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คือตัว โดยปกติแล้วตัวเครื่องซักผ้า ส่วนใหญ่นะครับ รุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่จะมี2วาล์วเป็นวาล์วน้ำยาปรับผ้านุ่มอันหนึ่ง เป็นวาล์วน้ำเข้าอันหนึ่งนะครับ ก็สำหรับในกรณีที่จำเป็น ต้องใช้เครื่องไปก่อนนะครับ หรือว่าการใช้งานเฉพาะหน้าไปก่อน หรือว่า ต้องการใช้แบบนี้นะครับ และ ต้องการ ไม่ใช่ต้องการ มีอะไร ตัววาล์ว ของตัวที่ถอดไว้นะครับ ตัวที่ถอดเปลี่ยนเหมือน เช่นว่า โดยปกติตัว วาล์วมันจะชอบเสียฝั่งน้ำเข้าใช่ไหมครับ เวลาเราเปลี่ยนเราก็จะเปลี่ยนทั้งคู่ ทีนี้เวลาเราเปลี่ยนตัว ใหม่ไปใช่ไหม ตัวเก่ามันก็ยังมีตัว ที่เป็นตัว น้ำยาปรับผ้านุ่มยังไม่เสีย แล้วเรามีเก็บไว้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถ้าเราอยากทำการเปลี่ยน หรือว่าช่วงนั้นเราไม่มีอะไรจำเป็นต้องเปลี่ยนใช้อะไรเก่าเปลี่ยนนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ได้ครับ การสลับ ขดลวดโซลินอยด์วาล์วนะครับ การเปลี่ยนเฉพาะขดลวดโซลินอยด์วาล์ว จะเป็นการประหยัดต้นทุน หรือว่าเป็นวิธีการที่รวดเร็วสำหรับการที่ไม่มีอะไหล่ใหม่ของใหม่นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นข้างต้นก็ต้องคุยกับลูกค้าให้เข้าใจก่อนนะครับ หรือว่าสำหรับ คนที่ซ่อมเองนะครับ ก็สามารถทำได้เลย ก็ไม่มี ความเสียหายอะไร เพียงแค่ว่าตัว น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ก็จะไม่ไหลนะครับ ช่องน้ำยาปรับผ้านุ่มจะไม่ไหล ก็ต้องนำมาใส่เองกับตัวถังซักผ้า หรือว่าใส่ไปในช่อง ของใส่แฟบนะครับ ในช่วงที่ ล้างน้ำเป็นน้ำสุดท้ายนะครับ ของเครื่องซักผ้า ก็วิธีการถอดนะครับ ตัวนี้ผมถอดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ใหม่ แต่ละรุ่นก็จะไม่ เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็จะคล้ายๆกัน ไม่ใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้แล้วกันนะครับจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ นี่นะครับ ดูใกล้ๆนะครับ มันจะมีเดือยล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงมุม ตรงนี้ ตรงมุมตรงนี้ครับ แล้วก็มีด้านล่างอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็ให้เราใช้ไขควงก็ได้นะครับ เหล็กแหลมก็ได้นะครับ ในการแงะออกมานะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ให้เราแงะตรงนี้นะครับ ก็หักไปเลยนะครับ มันก็จะหลุดออกมานะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ก็แงะไปก็หลุดออกมา ไปอย่างนี้นะครับ มันก็จะหลุด แล้วก็แงะฝั่งนี้นะครับ แล้วมันก็จะหลุด แล้วก็ดึงตัวเหล็กข้างบนออกมานะครับ โอเค แล้วตัวเนี้ยมันก็จะดึงออกมาได้นะครับ เรียกว่า <coughs> ตัวขดลวด ขดลวดโซลินอยวาล์วนะครับ ก็ดึงออกมาอย่างเงี้ยครับ ก็ง่ายๆ ดึงออกมานะครับ ก็เอาตัวดีมาใส่ของตัวที่เสียนะครับ แล้วก็ใส่ตัวเหล็กเข้าไปคืนนะครับ จริงๆเหล็กไม่ต้องใส่ก็ได้ ถ้าตามความจริงนะ แค่ติดกาวให้แน่นนะครับ ต้องหากาวมาติดให้แน่น แต่ว่าก็ใส่ไปนั่นแหละดีครับ ก็ไม่ยากอะไร ก็ดันไปให้แน่นนะครับ ต้องดันให้แน่นนะครับ เนี่ย ไม่ให้มันโยกไม่ได้อย่างนี้นะครับ ถ้ามันยังโยกได้อย่างเงี้ย มันจะมีเสียง ครางนะครับ ตอน ตัววาล์วทำงาน ก็อีกอาการหนึ่งนะครับ ก็บอกไปเลยก็แล้วกัน ตัวเวลาปล่อยน้ำเข้านะครับ แล้วมันมีอาการมีเสียงครางของมอเตอร์นะครับ เรื่องของเครื่องนะครับ ก็เกิดจากตัวเนี้ยใช้ไปนานๆมันจะหลวมแบบนี้นะครับ ก็ให้เราทำการ เปิดฝาหลังนะครับ แล้วก็มา ตอกเหล็กพวกนี้ให้แน่นนะครับ หรือไม่ก็ใช้พวกกาวอุดไปเลยก็ได้นะครับ หรือหาลูกยางอะไรอุดให้มันแน่นๆแบบนี้ ไม่ให้มันโยกได้นะครับ เสียงมันก็จะหายไป นี่นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเสียงดังแน่นอนครับ เดี๋ยวก็ทำการ ตอกเข้าอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับ ตัว โซลินอยวาล์วนะครับ การเปลี่ยนเฉพาะตัว ขดลวดของโซลินอยวาล์วนะครับ เพื่อความรวดเร็วและก็ประหยัดต้นทุนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องคุยกับลูกค้า ให้ดีก่อนนะครับ ว่าใช้อะไรตัวเก่า แล้วก็ตัวถ้าเป็น เปลี่ยนเอง ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็เปลี่ยนสามารถจับเปลี่ยนได้เลย ถ้าเป็นเจ้าของเองนะครับ